ทุกคนตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะ
เหรอ
นี่ไง
มา
ทุกคน
อีดูดี
ท่านชีปะขาวกับ อีดวงนางฤดี ผมไม่รู้ว่า นางดวงฤดีมันจะมาทำอะไรท่านชีปะขาว
เห็นแล้ว เดินย่องย่องมองมอง
ไอ้ดวงฤดีมึงจะมาทำอะไรท่านชีปะขาววะ
เจ้าระวังไว้
ได้ครับท่านชีปะขาว
นางดวงดีเนี่ยใช่ไหม
หนีไม่รอดแน่ดวงฤดี
ว่าเก่งนะใช่ไหมฮะ
หนีไม่รอดแน่
มึงจะไปไหน
ท่านครับมันหนีไปแล้วครับท่าน
ไอ้เจ๊ ไล่มัน
เฮ้ย ดวงฤดี แม่ง เลวจริงๆเลย
แล้วนี่เจ้าเข้ามาคนเดียวหรือไงชายกิจ
ใช่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ยท่านชีปะขาวนัดให้ผมมาหาท่านที่นี่นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะ มีอะไรให้ผมดูทำอะไรให้ผมเห็นนะ ถึงได้นัดผมมาที่นี่ เพราะว่า วันก่อนที่ผมไปหาท่านท่านได้จัดการสมิงแปลงกายมานะ ไอ้สมิงที่มันชอบแปลงกายมาเป็นคนดีหลอกล่อคนอย่างนี้อย่างนั้นนะ ก็เลยจัดการมันต่อหน้าผมแบบทารุณ อย่างโหดเลยนะครับทุกคน ก็วันนี้ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะ ทำอะไรให้ผมดูอีกนะ ก็วันนี้ไปลุ้นกันทุกคน ผมเองก็ไม่รู้นะ ก็ทุกคนครับ ก่อนจะรับชมคลิปนี้ ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และให้กำลังใจผมด้วยนะ ดูคลิป ก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับทุกคน แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้ก็ ผมมีของดีมาเหมือนกันที่อยู่ในกระเป๋ายังไม่ใช้นะทุกคน โอเค เดินทางกันเลยทุกคนไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้สักพักใหญ่ๆแล้ว ก็มาโผล่ป่าพื้นที่ตรงนี้แล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า อุดมสมบูรณ์มากๆ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงสัตว์ป่าร้องหรือเปล่าทุกคน เพราะว่า ป่าที่อุดมสมบูรณ์มักจะมีป่าที่สมบูรณ์นะทุกคน มักจะมีสัตว์เนี่ย มากมายเลยนะ เสียงน้ำตอนนี้ก็ดังมากๆเลยนะ ดูดิทุกคน อุดมสมบูรณ์มากๆเลย เขียวขจีไปหมดเลยนะทุกคนพื้นที่ ทุกคน โอเคครับตอนนี้ ได้เวลาข้ามน้ำแล้วนะ ไม่รู้ว่าน้ำเนี่ย ลึกหรือเปล่านะทุกคน ก็พยายาม เดินนะครับทุกคน ตกใจเลยคิดว่าหัวอะไรอยู่ข้างใน นี่นะทุกคน โอ้ ดูดิทุกคน ที่ผมข้ามน้ำมาเนี่ยเจอไหมโอเคทุกคนข้ามน้ำมาได้ละก็โอเคละนะ ไปไปกันต่อทุกคนอีกไม่ไกลก็คงจะถึงที่ของท่านชีปะขาวอยู่ที่นัดกันนะน้ำแรงมากๆทุกคนทุกคนอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะป่าตรงนี้เนี่ยมองไปทางไหนก็เขียวขจีเลยนะทุกคนนะครับนี่ทุกคนตอนนี้ก็เดินทางไปเรื่อยๆก่อนเลยนะไม่รู้ว่าท่านชีปะขาวเนี่ยอยู่ไกลแค่ไหนนะครับทุกคนเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนมีน้ำตกไหลผ่านมาตรงนี้ด้วยมีน้ำไหลผ่านตรงนี้นะดูดิทุกคนเป็นน้ำใสเล็กๆนะ นู่นนะเส้นทางน้ำที่ผมเนี่ย ต้องข้ามมาเมื่อสักครู่นะ เป็นสายน้ำที่ ยาวมากๆทุกคน สักครู่นะทุกคน ผมอาจจะ เดินมาทางผิดหรือเปล่า แมลงเข้าตาทุกคนขออภัย นี่ แมลงเข้าตาผมต้องพยายาม ไล่พวกมันสะบัดพวกมันออกตลอดเวลานะทุกคนเนี่ย อ๋อถูกแล้วคิดว่าทางตันทุกคน นี่ผมไม่เห็นทางนี้นะเมื่อสักครู่ผมเห็นแค่เส้นทางนี้ผมคิดว่าทางตันไปละ ธรรมชาติสวยงามมากๆทุกคน เสียงน้ำน่าจะมาจากข้างล่างเนี่ยค่อนข้างดังมากๆเลยนะครับทุกคน โอเคทุกคน ตาฝาดที่ว่าเห็น อะไรเล็กๆอยู่ตรงนั้นเมื่อสักครู่นะเห็นคล้ายๆเป็นบ้านแต่ก็ไม่ใช่นะ เมื่อครู่ตรงนั้นนะทุกคน ตกใจเลยนะเมื่อสักครู่ ไอ้น้ำสายเล็กๆนั้นไม่รู้ว่ามันไหลมาจากตรงไหนนะ นี่ทุกคน ผมว่าผมรีบไปหาท่านชีปะขาวให้เจอก่อนดีกว่านะแล้วก็จะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ขอ รีบ เดินทางก่อนนะแล้วก็จะประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะครับทุกคน โอเคก็ไว้พบกันตอนที่เจอท่านชีปะขาวแล้วนะทุกคนแล้วผมจะเริ่มถ่ายให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะ โอเคทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผม ได้เจอกับท่านชีปะขาวด้วยนะครับทุกคนโอเคไปเดินทางกันทุกคน let's go ไป ทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะ ก็ประมาณชั่วโมงกว่าแล้ว ก็คิดว่าตอนนี้เนี่ย ผมใกล้จะถึงที่ท่านชีปะขาวนัดผมไว้แล้วนะ ซึ่งก่อนที่ผมจะเปิดคลิปเนี่ย ผมเองก็ได้ยินมีเสียงโวยวายอยู่ข้างล่างนะ ผมเองก็เลยเริ่มเปิดคลิปเลย แล้วก็จะพยายามหาส่องดูถ่ายรอบๆผมด้วยเผื่อมันจะเกิดอันตรายขึ้นนะ ก็ต้องเอาความปลอดภัยไว้ก่อนทุกคนนะครับ ทุกคนได้ยินไหม ผมเองก็ต้องระวังตัวอย่างดีนะ วันนี้ก็เตรียมพวกมีดอาคมอาคมไว้เรียบร้อยแล้วนะ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของดีที่ผมเตรียมมานะครับ ผมเองไม่รู้ว่าข้างหน้าผมเนี่ยผมจะเจออะไรหรือเปล่า วันนี้ก็พยายามใช้สติมากๆนะตอนนี้ อย่าตื่นตูม ถ้าตื่นตูมแล้วเกิดการกลัวเนี่ย มันยิ่งจะได้ใจนะ แต่ก็ต้องดูก่อนว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นอะไรนะครับเสียงอะไรออกมาอีกวะ ลมก็ไม่มีทุกคน ตกใจ ต้นไม้ขยับได้ด้วย เสียงเหี้ยอะไรวะ เฮ้ยทุกคน ขออภัยนะ บางทีอาจจะพูดหยาบออกไปนะเสียงอะไรก็ไม่รู้นะ ดังมากๆ เฮ้ย เสียงอะไรวะ เอออาจจะเป็นท่านชีปะขาวหรือเปล่า ส่งสัญญาณมาให้ผมได้ยินทุกคน ก็ดังมาจากข้างล่างนะ นู่นน่ะ ทุกคน เดี๋ยว ค่อยๆเดินไปนะ อาจจะไม่ใช่ท่านชีปะขาว อาจจะเป็นพวก หลอกล่อให้ผมลงไป ติดกับพวกมันนะ ค่อยๆเดินไปนะครับทุกคน เชื่ออะไรวะ อุ้ย ทุกคน ผมอาจจะหลุดพูดออกไปบ้างนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคน มันอาจจะ ด้วยความระแวงนะ ก็เลย เผลอพูดออกไปนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมขอ รีบไปก่อนดีกว่านะ ผมยัง ไม่ถ่ายละ ไว้ถ่ายตอนที่เจอพวกมันดีกว่านะ ตอนนี้ต้องประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ด้วยนะ เพื่อที่จะได้ถ่ายตอนที่เจออะไรแปลกๆให้กับพวกพี่ๆทุกคนได้ ดูกันนะ โอเคทุกคน ก็ ขอกำลังใจจากพี่ๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ผมด้วยนะ ไปทุกคน ทุกคน ตอนนี้ผมมาถึงแล้วนะ
จะลอง เหรอ
นี่ไง
มา
ทุกคน
อีดูดี
ท่านชีปะขาวกับ อีดวงนางฤดี ผมไม่รู้ว่า
ลอง
นางดวงฤดีมันจะมาทำอะไรท่านชีปะขาวหรือเปล่า
ของที่มึงมี มึงคิดว่ามึงเก่ง มึงหนวกเหนือกว่ากูแล้วหรือไง ฮะ ที่มึงมีอยู่มันแค่เศษเสี้ยว
เฮ้ย
มึงอย่าคิดว่าตัวเองเก่งไปแล้ว
นี่เหรอที่ท่านชีปะขาวให้ผมมาเจอ
นางดูดี
นัดผมมาที่นี่
อย่างน้อย กูไม่ทำเรื่องชั่วแบบมึงอีดวงดี สิ่งที่มึงพูด แล้วมันจะกลับไปหามึงเอง เดี๋ยวกูจะรอดูดี ถ้ามึงเก่งจริง มึงก็มาขึ้นมา ขึ้นมาตรงนี้เลยแล้วกูจะจัดการมึงตรงนี้แหละ
ท่านชีปะขาวจะจัดการแล้วนะ
ขอให้มึงไม่ได้ผุดได้เกิด
ท่านชีปะขาวครับผมมาแล้วครับ
กายเห็นแล้ว เดินย่องย่องมองมอง
ดวงฤดีมึงจะมาทำอะไรท่านชีปะขาววะ
เจ้าระวังไว้
ได้ครับท่านชีปะขาว
นางดูดีเนี่ยตอนนี้ มันบ้าคลั่ง หมิงเตรียมตัวมันไปแล้ว
ดวงฤดี
ไม่ต้องกลัว
มึงอย่าว่าท่านชีปะขาวแบบนี้นะเว้ย
เจ้ามีของดีติดตัวมาใช่ไหมชายกิจ ข้าถาม
อะไรครับท่าน
เจ้ามีของดีติดตัวมาใช่ไหม
มีครับ
ดีมาก น่าจะแว้งกัดเจ้าจ้ะ มึงเก่งมึงขึ้นมาดูดี
ท่านชีปะขาวครับระวังตัวด้วยนะครับ
กูนี่ จัดการมึงเอง ดูดีไม่ว่าดี มาหาเรื่อง เวรกรรมกำลังจะทำงานแล้วเดี๋ยวดูดี อีกไม่นาน มึงจะตายแบบทรมานนั่งดูดี จำคำพูดกูไว้ ถึงปากเก่งได้อีกไม่นาน
ท่านชีปะครับ ระวังตัวด้วยนะครับ
ไม่ต้องห่วงชายคิด
หนูดีมึงจะไปไหนวะ
มันต้องหนีข้าเจ้าเห็นไหม มันกลัวข้าใช่ไหม
ผมกับ ผมจะช่วยท่านชีปะขาวล้อม จับมันเองครับ
ว่าเก่งนะใช่ไหม
หนีไม่รอดแน่ดวงฤดี
ว่าเก่งนะใช่ไหมฮะ
หนีไม่รอดแน่
พวกมึงออกมา
มึงเรียกใครวะ
กลับไปใจเราฮะ
มึงไป
มึงจะไปไหนนางดูดี มึงจะไปไหน
ท่านครับมันหนีไปแล้วครับท่าน
ไอ้ที่ มันต้องไล่มัน
เฮ้ย
มา ไอ้ที่มา ไปแล้ว
มันเรียกใครออกมาครับท่านชีปะขาวครับ
มันคูพวกเจ้าไปอย่างนั้นแหละมันให้พวกเจ้ากลัวแล้วตกใจ จริงๆไม่ได้มีอะไรเลยชายกิจ
ครับ
อย่าไปหลงกลมัน
ครับท่านชีปะขาวครับ
นี่ถ้าเจ้าตามมันไปมีหวังเจ้าออกมาไม่ได้แน่
ครับ นางดวงฤดี แม่ง เลวจริงๆเลย
แล้วนี่เจ้าเข้ามาคนเดียวหรือไงชายกิจ
ใช่ครับ
อืม ระวังไว้ นะดูดี มัน เอามาก่อกวนข้า หวังให้ข้า อยู่พวกเดียวกับมัน
ครับ
แต่ข้าไม่ตายใจ
ครับท่านโอ้โห ได้มาเจอแบบนี้นางดวงฤดีมันก็ไม่กล้ากับท่านชีปะขาวนะทุกคน เพราะว่า ฤทธิเดชมันยังไม่เท่าท่านชีปะขาวนะครับทุกคน
มันแค่อยากให้ข้าร่วมมือกับมันชายกิจ
มันถึงกับต้องหนีท่านชีปะขาวเลยนะเมื่อสักครู่นะ
อืม
ดีนะที่ท่านชีปะขาวไม่ให้ผมตามไป
ข้าใจเย็นสุดๆแล้ว นี่ถ้าข้าใจร้อนหนูนี่ไม่รอดแน่
ครับ
และข้าปล่อยให้เป็นเวรกรรม
ครับ
ข้าไม่อาจ ทำสิ่งนั้นได้ชายกิจ
ครับท่านชีปะขาวครับผม เข้าใจท่านครับ
ไปละ
ครับ
เจ้าก็เดินทางกลับได้ละเดี๋ยวมันจะมืดก่อน
งั้น ครับผม ครับ ครับท่านงั้นผมขอตัวกลับลาท่านตรงนี้นะครับ ท่านชีปะขาวท่านครับ สวัสดีครับท่าน
วันนี้ชายกิจ
ครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ท่านชีปะขาวก็ เดินทางกลับแล้วนะ ส่วนผมก็จะเดินทางกลับ เพราะว่า ท่านให้ผมรีบออกจากตรงนี้โดยเร่งด่วนไม่อย่างนั้น มันอาจจะมีพวกหอยดวงฤดีเนี่ย ออกมา เล่นงานผมได้นะครับทุกคน โอเคทุกคน ก็ เดินทางกลับกันนะ ก็ไว้พบกันคลิปหน้าทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนนะ ที่ให้กำลังใจผมและรับชมคลิปจนจบ แล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณานะครับทุกคน ก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกคน จะได้ผมเนี่ยมีแรงผลักดันในการทำคลิปต่อๆไปให้กับพวกพี่ๆทุกคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับทุกคน ไป สวัสดีครับทุกคน ไปไว้พบกันนะครับ